เรียบร้อยแล้วนะครับ สิงโตคำราม แกเรธ เซาธ์เกตเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในประวัติศาสตร์ที่พาทีมชาติอังกฤษเข้าชิงรายการเมเจอร์ ระดับทีมชาติเนี่ยสองครั้งติด ก็ตั้งแต่ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เป็นต้นมานะครับ แชมป์โลก หลังจากนั้นอย่าว่าแต่ชิงเลย รอบรองนี่ยังยาก ก็มี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฟุตบอลโลกนี่เข้ารอบรอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ยูโร เก้าสิบหก เข้ารอบรอง หลังจากนั้นก็เต็มที่ก็รอบแปด แต่ว่าเซาเกตทำได้ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์มากมาย ต่างๆนานาฟุตบอลไร้ทรงบ้าง ฟุตบอลน่าเบื่อชวนง่วงนอน อะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ถือว่าถ้าเรามองที่ผลงานนะ วิธีการมันก็ส่วนหนึ่งแหละคุณผู้ชม มันแค่ดู มันแค่โดนใจหรือไม่โดนใจ ถูกใจเราไม่ถูกใจแค่นั้นเองนะครับ เออ นะ ก็ เป็น สิ่งที่ต้องก็ต้องยอมรับว่าเซาเกตทำได้ มันไม่มีหรอกฟลุก เล่นหกนัดแล้วเข้าชิงฟลุกอะไรแบบเนี้ย มันไม่ฟลุกหรอกเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นวิธีการที่คนไม่ประทับใจ แต่ผลงานมันมีนะ มันก็ทำได้ผมเชื่อว่าคนอังกฤษถึงชั่วโมงนี้ ฝันไปถึงแชมป์แล้วล่ะ ก็คงไม่ต้องกลัวใครละสปงสเปนที่ว่าเป็นเต็งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะก็ไม่ต้องกลัวเผลอๆนัดชิงก็เลยบริษัทพนันย้ายอังกฤษเต็งหนึ่งด้วยซ้ำไปนะ เพราะตอนนี้ราคามัน <laughs> มันต่ำไงเออนะอ่ะหลังเกมสักนิดหนึ่งเผื่อใครที่กลัวง่วงนอน กลัวดูแล้วแหม รอ ดูไฮไลท์ กันดีกว่า หรือดู rerun อะไรเงี้ย ผมก็จะสรุปวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ เรื่องของของแท็กติกกันนิดหนึ่งนะครับ โรนัลด์คูมันของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร นอกจากตำแหน่งปีกขวาดอนเยนมาเล่นคนเดียวนะครับในตำแหน่งหน้าสามของเขานะ ก็มี เมมฟิสเดอปายแล้วก็มีทางด้านกักโป ส่วนข้างหลังก็เหมือนเดิม ทั้งอาเก้ฟันไดเดอะฟรายลูมฟรีสนะครับแล้วก็เฟอร์บุคเคน ตรงกลางก็สกาวเทน ไลเดอร์แล้วก็ชาบีซิมอนส์นะครับซึ่งก็เป็น สี่ สาม สาม ส่วนเซาเกตก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรพอผ่านสวิตเซอร์แลนด์มาได้ นะครับด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็ยังใช้เหมือนเดิม ลุคชอฟิตแล้วแต่ก็ยัง ไม่ให้เล่นตัวจริงอ่าก็ยังเป็นทริปเปียอยู่เป็นเซาซาก้า พอดีมาร์เกอร์ฮีพ้นโทษแบนก็ลงมายืนเซนเตอร์คู่กันสามคนสโตนแล้วก็วอลเกอร์รวมทั้งผู้รักษาประตูพิกฟอร์ด ดิแคนไลซ์และเจ้าหนูคอบบี้เมนู แล้วก็ จูดเบลลิงแฮมกับ ฟิลโฟเดนแล้วก็ แฮร์รี่เคนนะครับ ก็ เล่นไปได้สัก หกเจ็ด นาทีบอลกำลังที่จะสู้ๆกันอยู่ กลายเป็นอังกฤษพลาดก่อน นะครับจะสังเกตได้ดีว่าอังกฤษเนี่ยจะเสียประตูให้คู่แข่งเนี่ยจากจากความผิดพลาด ใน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 พื้นที่ที่สำคัญนะคือผิดพลาดส่วนบุคคลนะอย่างลูกที่เสียประตูเนี่ยมันจังหวะที่เดแคลนไรซ์เนี่ย เขา เสียบอลให้กับซาบีชาบีซิมอนแย่งได้ นะครับตรง half space ด้านซ้ายแล้วก็พาควบมาหน้าเขตโทษประมาณ ยี่สิบ หลาแล้วใส่เลย ถึงมันมันสุดทางแล้วมันต้องยิงแล้ว แล้วก็ยิงดีซะด้วยครับ เต็มข้อเลยบอลพุ่งผ่าน พิกฟอร์ดมองไม่เห็นหรอกบอลมันแรงมากครับร้อยกว่าร้อยสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงพุ่ง หายไปเลย ก็เป็นสกอร์หนึ่งศูนย์นำแบบช็อกๆเลยนะ อืมแต่ว่าพอหลังจากเสียประตูเนี่ยอังกฤษก็เริ่ม เหมือนก็ไม่ได้ว่าจะรีบร้อนแต่เริ่มบีบกดดันเอาคืน กลายเป็นอังกฤษเดินรถทางเดียว one way เลยครับ บุกบุกทั้งซ้ายทั้งขวา พื้นที่เหมือนดัชไม่สามารถจะสวนกลับมาได้มากสักเท่าไหร่ กลายเป็นพื้นที่หน้าลายพื้นที่ด้านข้าง อังกฤษทำได้ค่อนข้างดีนะโจมตีแบบมันดูมันไหลลื่นอ่ะ มันดูมันเฮ้ยนี่มัน มันเล่นอังกฤษ มันควรเล่นแบบนี้นะเออตั้งแต่ตั้งแต่แรก ๆ อะไรแบบเนี้ย ก็มาได้ประตู จากจุดโทษ อันนี้อาจจะเป็นปัญหานิดหนึ่งนะ คุณผู้ชมคิดว่าจุดโทษหรือเปล่า เพราะว่านักวิจารณ์นักวิเคราะห์เขาบอกมันไม่น่าเป็นนะ เพราะเป็นจังหวะที่แฮร์รี่เคนยิงเหมือนโดนบอลไปแล้วมันข้ามคานแล้วดุมฟรีมา ก็เหมือนกระบังอ่ะ มันไปแหย่เท้าอ่ะ มันมองไงอ่ะมันเป็น subjective มันเป็นดุลยพินิจนะ ตรงเนี้ยเขาก็ไปดู วี อาร์ นะ ก็โดนวิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน พวกนักบอลเก่าลีดิกสันเขาบอกไม่น่าจะเป็นจุดโทษนะแกรี่เนวิลเขาบอกก็ไม่ใช่นะ แต่โอเคมันได้แล้วเราก็ก็ดีใจแต่พวกอังกฤษมันได้ผู้ตัดสินตัดสินเป็นใจให้ไงคราวนี้พอหนึ่งเท่าเนี่ย มันไม่ได้มีแรงเหวี่ยงอะไรหรอกเป็นเป็นเพราะอังกฤษเนี่ย เล่นดีกว่าเนเธอร์แลนด์อยู่แล้ว หลังจากเสียประตูให้แล้วก็มาตีเสมอได้พอตีเสมอได้มันก็เท่ากับเกมมันอยู่ในการควบควบคุมของอังกฤษฟิลโฟเดนคอบบี้เมนูคอบบี้เมนูนี่โดดเด่นมาก อันนี้เจ้าหนูนี่ต้องชมเลย นะสามารถที่จะ ไล่ตัดบอลนะครับ เติมในพื้นที่สำคัญหน้าเขตโทษ ประสานงานผ่านบอลแทบไม่เสียเลย นับผมยังนั่งนับอยู่น่าจะครั้งเดียวมั้ง นอกนั้นปุ๊บปั๊บเขาเล่นบอลง่ายอ่ะนี่คนเล่นบอลง่ายมันก็เกมมันก็ไหลไงบอลมันเคลื่อนอ่ะเพราะเมนูมันทำให้บอลเคลื่อนที่แล้วฟิลโฟเดนนัดนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดี อังกฤษเล่นดีมากเลย สี่สิบห้า นาทีแรกของ สกอร์หนึ่งเท่ากับเนเธอร์แลนด์นี่ดีกว่าทุกนัดที่ผ่านมาเลยมันเหมือนเป็นสิ่งที่แฟนบอลผมว่าอยากเห็นนะเล่นแบบเนี้ย control เกมได้ทั้งหมด ไม่ใช่แบบ เข้าแดนสามไม่ได้ก็วนไปวนมากลัวเสียบอลอะไรแบบเนี้ยเออทำดี แต่ปรากฏว่านี่แหละ มันจะเล่นดีต่อเนื่องก็ไม่ง่าย ครึ่งหลัง เซาเกตก็เลยเปลี่ยนเอา ลุคชอลงมาแทนทริปเปียร์ส่วนคูมันเนี่ยเปลี่ยนเลยเพราะเกมเนี่ยสวนไม่ได้เลยรับอย่างเดียวเหมือนเล่นรอโดนอ่ะ ก็เลยต้องเอามาเล่นเนี่ยออก ส่งวาเวคอสหน้าเป้าเลย ส่วนชาบีซิมอนเขาเล่นปีกขวากับโปปีกซ้ายเหมือนเดิม ตรงกลางเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยเมมฟิสเดอปายเขาเขาเจ็บก็โดนเปลี่ยนออกในในช่วงนาทีที่ สามสิบห้ามั้ง สามสิบห้า นะครับ แล้วก็เป็น โจอี้ฟรีแมนเพื่อนคู่หูของสเกลเซนในทีม พี เอส วี ก็มาเล่นเป็นสามมิดฟิลด์ กลายเป็นว่าครึ่งหลังเนี่ยมันยื้อๆกันสัก สิบห้านาที หลังจากนั้นเนี่ยเป็นเนเธอร์แลนด์เริ่ม passing เกมได้ดี อังกฤษก็เหมือนเดิม เล่นกลัวเสีย แล้วแถมยังถอยไปรับ ในแดนตัวเองอีกอ้าวกลายเป็นฮอลแลนด์ได้เล่นดีกว่า มันก็จนถึงนาทีที่ ที่แปดสิบดูแล้วทรง มันก็น่าต่อเวลานะดูแล้วมันอังกฤษก็อาจจะมีจังหวะพิกฟอร์ดอ่าโฟเดนยิง ชนเสาใช่ไหม มันนั้นมันครึ่งแรกเออต้นเสาอ่าแล้วก็มีจังหวะที่ ซาก้ายิงเข้าแต่ล้ำหน้า คราวนี้สิ่งที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนตัวของเซาเกต โอลี่วัตกินผมอ่านในในไลฟ์ของทางด้าน บี บี ซี เนี่ยเขาก็เชียร์นักวิเคราะห์เขาเชียร์โทนี่ไอวานโทนี่ลงมาแต่ปรากฏว่าเซาเกตเปลี่ยนโอลี่วัตกินเลย แล้วก็โคพาเมอร์นี่เปลี่ยนอยู่แล้วเปลี่ยนสองตัวรุกมาเฮ้ย แปลกๆเฮ้ยสิบนาทีอ่ะ เพราะโทนี่เนี่ยถ้าลูกกาอากาศมันก็ต้องมาตันกับเดอะฟรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟันได มันก็ไม่ง่ายนะเออไม่ง่ายแต่วัตกินเนี่ยมันมีมิติของการที่เป็นศูนย์หน้าที่ก็มีความสด สองคือมีความคล่องตัว ในการเล่นกับกองหลังตัวใหญ่แล้วสามคือฟันไดก็เคยเจอเขาหลอกเสียมาเสียคนมาแล้ว เพราะนั้นตรงนี้ผมว่าเซาเกตเนี่ยตั้งใจที่จะใช้วัตกินเนี่ยโจมตีเผื่อมี surprise play ไงซึ่งมันมีจริงๆเป็นจังหวะที่แล้วโคพาเมอร์เนี่ยเราเรารู้คุณภาพเขาอยู่แล้วขอให้คุณเล่นหน้าเนี่ยคุณขยับ ซึ่งเคนเนี่ยมันมันหมด energy มันหมดแล้วก็เลยต้องเป็นวัตกินเคนต้องออก เพราะโคพาเมอร์ได้บอลหน้าลายเขาแทงเขารู้เลยวัตกินออกตัวขยับเขาแทงให้ปั๊บ เดอะฟรายตามประกบ วัตกินพลิกบอลได้นะปั๊บตวัดยิงเลยนี่คือความความเก่งเขาเดอะฟรายยังไม่รู้เลยว่าเดอะวัตกินยิงนี่คือ surprise play แล้วเซอร์ไพรส์กองหน้าด้วยเสียบ เขาเรียกว่าซวบเสียบเสาโอ้โหนาทีที่แปดสิบเก้าบวกก็คือนาทีเก้าสิบ โอ้ยตอนนั้นเรามันทดเวลาสามนาทีอะ เรียบร้อยเลย ถึงจะเปลี่ยนตัว สามสี่ คนแล้วก็แต่แล้ว ทาง คูมันพยายามเปลี่ยนศูนย์หน้าลงมาทั้งบ๊อบบี้และเซิร์กเซ่เนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรละเพราะว่าอังกฤษมัน <laughs> มันจะเข้ารอบชิงอยู่แล้วไง ก็เป็นชัยชนะที่ก็ต้องบอกว่าต้องชื่นชมนะอันนัดนี้ผมว่าอังกฤษเล่นดี ผมว่าผมว่าหลายคนก็คงเห็นด้วยสี่สิบห้านาทีแรกแล้วการแก้เกมการเปลี่ยนตัวการหยิบตัวในสิบนาทีสุดท้ายของเซาเกตเนี่ยมันมีความหมายไม่ได้เปลี่ยนไปมั่วซั่วนะเขาเปลี่ยนเอาเกณฑ์คุณล้าแล้วคุณออก แล้วถ้ามันเสมอก็ไม่เป็นไร ก็ยังมีตัวเปลี่ยนอีก ใช่ไหมครับแต่วัตกินเอาไปลุยก่อน นะเอาไปลุย แล้วก็โคพาเมอร์เนี่ยเขาลงอยู่แล้วแต่นัดนี้อาจจะลงน้อยไปหน่อยแต่ปรากฏว่ามันได้ผล คือเซาเกตจะมองเห็นว่าการใช้วัตกินเนี่ยมันจะไปโจมตีไอ้ คือเคนเนี่ยเขาโดนเดอะฟรายประกบทั้งเกมเลยตามประกบ แล้วก็พลิกบอลไม่ค่อยได้แล้วเหมือนเหมือนจะลาลานะก็เลยต้องเปลี่ยนเอาตัวสดลงไปแบบนี้มันก็กลายเป็นจะเรียกว่าหยิบถูกไหมผมว่ามันก็ผ่านกระบวนการวิเคราะห์มาแล้วว่าเขาเปลี่ยนไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์นะก็มันก็โอเคแหละมันยิงเข้าเรามาพูดย้อนหลังก็ถูกหมดแต่ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ผมหมายความว่าเหตุผลที่เขาส่งวัตกินไปมันก็เพื่ออย่างนั้นแหละไอ้ยิงเข้าไม่เข้านั้นมันเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ปรากฏว่าวัตกินทำได้ค่อนข้างดีอ่าด้วยด้วยสไตล์การเล่นของเขาแบบนี้นะ <laughs> ก็อังกฤษโอ้โหเรียบร้อยเลยวันนี้ตอนนี้ก็ฉลองกันทั้งประเทศนะฮะ ก็จะไปชิงกับทางด้านสเปนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม แล้วนัดชิงเดี๋ยวก็คงมาทำ preview อีกครั้งหนึ่ง preview กันอีกครั้งหนึ่งก่อนก่อนเกมนะครับ ก็ก็ต้องยอมรับว่า อังกฤษในทัวร์นาเมนต์นี้ เล่นไม่น่าประทับใจ แต่ มีผลงานนะครับ แล้วก็ คือเป็นทีมที่ ไม่ได้บุกสวยงามเหมือนเอ่อสเปนนะครับ ไม่ได้มีเกม passing อะไร แต่ว่า เป็นฟุตบอลที่เขาก็มีความแน่นอนในการเล่นมีความรัดกุมอยู่ ก็อาจจะพลาดยากเสียยากนะอังกฤษนี่เสียประตูก็เต็มที่ก็นัดละหนึ่งใช่ไหม อืมเสียยากนะเพราะเสียนี่มันก็มาจากจังหวะ ลูกที่พลาดเองนะเออเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็เป็นจุดแข็ง อันนี้เป็นจุดแข็ง แต่จุด การเล่นแบบไม่ไม่สนุกแล้วดูไม่น่าประทับใจโจมตีแดนสามไม่ ไหลลื่นหรือลงล็อกเหมือนทีมทั้งอาจจะเป็นเยอรมันหรือว่าสเปนเนี่ย แต่พวกเขาก็มีวิธีการที่จะเข้าไปยิงประตูทำประตูคู่แข่งให้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ประมาทไม่ได้ สเปนก็ประมาทไม่ได้นะเออ นะ ก็มาเจอฟุตบอลแบบนี้ฟุตบอลมันต่างสไตล์กันนะ แล้วเชื่อว่าอังกฤษก็คงจะไม่ไปไป passing สู้ แต่อย่างน้อยอังกฤษก็อาจจะต้องทำให้สเปนเล่นยาก อันนั้นเดี๋ยวว่ากันเช้าวันอาทิตย์ก็เดี๋ยวมา preview กันนะครับ ส่วน ก่อนจบเกมนะฮะ ก็ใครมีทัศนะอะไรจะเม้นเกี่ยวกับสิงโตคำรามก็ว่ากันเข้ามาได้นะครับ ส่วนผมวันนี้ สวัสดีครับ